ต้น กี่ปีมาแล้วครับ300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาบอกว่าปี 2045 <coughs> ประมาณ 30 ปีข้างหน้า ญี่ปุ่นเขาจะสร้างรถไฟความเร็วสูงวิ่งความเร็วประมาณ500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เขาจะทดลองปีนี้ เดือนนี้ให้คนญี่ปุ่นได้นั่งดูก่อนมี 15-16 โบกี้เป็นยังไงเขาวางแผนไว้อีก 2045 โน่น เมืองไทยเนี่ย จะมีรถไฟความเร็วสูง มันยังคัดค้านกัน โอ้โหพี่น้องที่เคารพ ท่านรัฐมนตรีเอ่ยถึงผม ผมไปปราศัยบอกว่าที่ไหนก็ช่างถ้าอายุมากอย่าเพิ่งเป็นอะไร80ก็ต้องกั้นใจไว้ เป็นมะเร็งก็บอกหมอไว้ เป็นอะไรก็ห้ามตายทั้งนั้นแหละ ห้ามอะไรครับเพื่อต้องการให้ท่านได้ชนยนโฉมรถไฟความเร็วสูงของประเทศไทย ทำไมประเทศไทยจะทำไม่ได้ ถ้ามีความสมานสามัคคีกัน ประเทศสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวเขาก็จะสร้างเสร็จก่อนเราแล้วนะครับ คนที่คัดค้านนับหน้าได้เลย คือพรรคประชาธิปัตย์และพวกพันธมิตร ถ้าสร้างความรถไฟความเร็วสูงเสร็จผมประกาศเลย การรถไฟแห่งประเทศไทย ถ้าบุคคลใดที่เป็นสมาชิกประชาธิปัตย์ซื้อตั๋วรถไฟความเร็วสูงไม่ต้องขายให้มัน ให้มันย่างเอาพวกเนี่ย ให้มันเดินไปสู่ที่ตั้ง ประเทศจะก้าวหน้า ประเทศไทยไม่ใช่ธรรมดาครับรถไฟรางคู่ จะไปมาหาสู่กันเดี๋ยวนี้กฎหมายรถไฟรางเดียว ต้องจอดรอกันอยู่ที่โคราชครับ วิ่งด้วยความเร็วรถไฟสูง60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถบรรทุกสินค้า39 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันสิฮอดใสได้วะ มันไปไม่ได้ครับ ต้องทำรถไฟที่มันสวนทางกันเลยฟึดฟัดฟึดฟัด รถไฟความเร็วสูงผมอยู่ขอนแก่นผมก็นอนขอนแก่นแล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพ ไปถึงหนองคายขึ้นรถไฟความเร็วสูงข้ามไปที่เวียงจันทร์ไปถึงดานังไปถึง คุนหมิงประเทศจีน ผมก็ยังไม่อยากตายเหมือนกัน ผมจะต้องอยู่ให้ได้7 ปีข้างหน้า เดี๋ยวนี้ก็อายุ48ย่างแล้ว ก็จะอยู่อีกต่อไปอีก7 ปี เราพูดให้มีความสุขขึ้นกับประเทศไทย นี่คือนโยบายรัฐบาลประชาธิปไตย แต่ประชาธิปไตยไม่เข้าใจในพรรคฝ่ายค้านเสียงข้างน้อยคัดค้านทุกเรื่อง ผมยังไม่เคยเห็นพรรคประชาธิปัตย์ยกย่องคุณยิ่งลักษณ์เลยครับ ยังไม่เคยเห็นชมแม้แต่คำเดียว ท่านครับ ด่าไปด่ามาจนลืมว่าคุณยิ่งลักษณ์เป็นผู้หญิง ด่าไปด่ามาขณะเขาไปเยี่ยมต่างประเทศแต่งชุดต่างชาติเพื่อให้เกียรติประเทศนั้นมันบอกว่าไปเดินแฟชั่นโชว์ จิตใจมันต่ำเหลือเกินพี่น้องที่เคารพครับ ถ้ามาจังหวัดสมุทรปราการต้อนรับให้ผมหน่อย บอกเขาหน่อยเพลาๆลงหน่อย เขารู้กำพืชแล้ว นี่พูดอย่าให้ไปดังไปถึงดอนเมืองนะครับ เขาไม่ให้หาเสียง พรุ่งนี้ดอนเมืองเขาจะเลือกตั้งแล้ว เราไม่ได้หาเสียงให้ใครแต่เรารู้ว่าแซมนี่มาแน่ๆไม่ต้องห่วงครับ พี่น้องที่เคารพประเทศไทยเป็นร่างกายเดียวกัน เกิดอะไรขึ้นมีความเจ็บปวดและมีความสุขทัดเทียมกัน เหตุการณ์ที่ภาคใต้เกิดการเจรจากัน เพราะต้องการเจรจากันสงครามเวียดนามเจรจากัน100 กว่าครั้ง รบไปด้วยเจรจาไปด้วยครับ รบไปด้วยทิ้งระเบิดไปด้วยเจรจาไปด้วยที่เวียดนามจนในที่สุดเวียดนามก็สงบ นี่คือนโยบายที่ดีที่สุดเท่าที่การแก้ไขปัญหาภาคใต้เกิดมีครับปรบมือให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรหน่อย คนที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังไม่อยากบอกเดี๋ยวประชาธิปัตย์จะกัดลิ้นตายคือทักษิณชินวัตรครับไปเจรจาล่วงหน้าไว้แล้ว เมื่อเจรจารู้เขารู้เราความสงบก็จะเกิดขึ้นที่ภาคใต้ ระเบิดตูมที่ยะลามันเจ็บถึงสมุทรปราการ ประเทศสงบทุกอย่างก็ดีขึ้น ผมจึงเรียนกับท่านทั้งหลาย ว่าการเมืองมันเป็นเรื่องสำคัญ พรรคเพื่อไทยไปพบพี่น้องประชาชนเพื่อต้องการ ไปบอกกับประชาชนว่า เราทำงานโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย นายกรัฐมนตรีทำงานแม้จะมีคนด่าเช้าด่าเย็นท่านก็ไม่ได้สนใจ ผมไปพบท่านนายกทักษิณผมเรียกว่าท่านนายกตลอดที่ฮ่องกงหลายครั้ง ท่านบอกว่าน้องสาวของท่านเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีดีกว่าท่าน เพราะว่าพูดแล้วไม่ค่อยตอบไม่ค่อยโต้เท่าไหร่ ผิดกับผมท่านบอก มันมา5 ประโยคผมคืนไป15เลยมันบอก ท่านยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีจนปัจจุบันนี้ ไม่ต้องไปถามแล้วครับ ว่าแข็งแกร่งหรือเปล่า ต่างประเทศหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ยกย่องให้เป็นบุคคลสตรีที่มีผู้ทรงอิทธิพลอันดับที่30เศษๆของโลกนะครับไม่ใช่ธรรมดา ยิ่งลักษณ์วันนี้ไม่ใช่ยิ่งลักษณ์เมื่อเลือกสมัครรับเลือกตั้ง ผมขอเรียนพรรคประชาธิปัตย์ครับฟังไว้ดีๆ คุณยิ่งลักษณ์ไม่อยู่ในตำแหน่งนานแล้วครับ เกรงใจประชาธิปัตย์ อยู่แค่4 สมัย16 ปีเท่านั้นเอง ไม่นานเท่าไหร่หรอก อยู่จนกว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะติดคุกติดตารางอยู่ในคุกในตารางนั่นแหละ เพราะตอนนี้ DSI กำลังจะฟ้อง อภิสิทธิ์กับสุเทพในฐานะฆ่าคนตาย ผมไม่เคยเห็นมีนายกรัฐมนตรีพลเรือนคนใด ที่มีประชาชนล้มเสียหายตายเสียจากมากประมาณ100ศพ ไม่เคยเห็น ผมผ่านเหตุการณ์มาเยอะ 14 ตุลา 2516 คนตาย 70 กว่าศพนั่นคือทรราชทหาร ปกครองอำนาจเผด็จการ เมื่อคนตายเขาก็เลยเฮเร่ร่อนออกจากประเทศไป ผมถามว่าคุณเป็นใครอภิสิทธิ์คนตายเป็นร้อยยังเถียงช็อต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  ถ้าเป็นพ่อของมึงตายบ้างล่ะ ถ้าเป็นน้องมึงตายบ้างล่ะ ถ้าเป็นป้ามึงตายบ้างล่ะ จะคิดยังไง คนไม่เคยสูญเสียไม่รู้ไม่มีความรู้สึกเรื่องนี้หรอก พี่น้องที่เคารพ การเมืองต้องเข้าใจให้ลึก ว่าการต่อสู้ของสองอำนาจปัจจุบันคือระหว่างเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์และคณะ จะต้องสู้อย่างนี้ตลอดไป คนหนึ่งจะมุ่งไปข้างหน้าอีกคนหนึ่งจะย้อนหลังไป2474 75เราจะยอมเดินกับฝ่ายไหน เพราะพรรคการเมืองไปแล้วก็มาแล้วก็ไปหลายพรรค นายกรัฐมนตรีมาแล้วก็ไปหลายคน นายกรัฐมนตรีคนแรกจนถึงปัจจุบันก็หลายต่อหลายคน คนไหนทำดีเราก็หนุนสสคนไหนทำดีเราก็หนุน เพราะสสเองท่านไปทำหน้าที่ของท่านถูกใจเราก็เลือกท่าน ถ้าไม่ถูกใจเราก็ไม่เลือกท่าน ทำไมเขาเลือกพรรคเพื่อไทยล่ะ ทำไมเขาเลือกพรรคพลังประชาชน ทำไมเขาเลือกพรรคไทยรักไทย เรื่องนี้ประชาธิปัตย์ตอบโจทย์ไม่ได้ จนมีคุณอลงกรณ์พลบุตรน้องชายผมนี่แหละทนไม่ไหวออกมาจากปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์ ท่านครับ ใช้ความพยายามไปเถอะตราบใดที่มีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตราบใดที่มีนายชวนหลีกภัยอีกชาติหน้าก็ปฏิรูปไม่สำเร็จ มีบางคนบอกว่ามันก็ดีแล้วอดิศรไปปฏิรูปทำไม ก็ให้อภิสิทธิ์มันบริหารแบบนี้ล่ะเที่ยวหน้าประชาธิปัตย์จะเหลืออยู่12คน ไม่ใช่ผู้เล่นนะครับ ที่กรุงเทพมหานคร เคยมีสสประชาธิปัตย์คนเดียวก็มี พันเอกถนัดคอมันครับ ได้คะแนน10,000 20,000 คะแนนเอง เที่ยวต่อข้างหน้านี่ผมว่าประชาธิปัตย์สูญพันธุ์แน่นอนเพราะเกิดมาพูดอย่างเดียว Talk only no action คือว่าพรรคพูดอย่างเดียว สงสัยอยู่ในพรรคมีโรงงานน้ำแข็งเยอะปั้นน้ำเป็นตัวทุกวันทุกวัน พี่น้องสมุทรปราการพี่น้องที่รับชม ทีวีทางบ้านครับ พรรคเพื่อไทยยืนยันจะเดินหน้าประเทศไทยต่อไป จะใช้องค์กรรัฐสภาเป็นที่แก้ไขปัญหา พรรคประชาธิปัตย์ คุณตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาคดีพิจารณาเงิน2 ล้านล้านคุณก็สงวนแปรยติไป ตั้งกรรมาธิการเป็นกรรมาธิการพิจารณาร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญก็แปรยติไปมาสู้กันในรัฐสภา โหวตเสียงสิครับ แน่นอนเขาบอกว่าโหวตที่ไรก็สู้ไม่ได้ก็สู้ไม่ได้เพราะเสียงคุณน้อยกว่าผม น้อยหรือมากเลยไม่ใช่ว่าใครต้องการประชาชนเขามอบให้159เสียงก็มีอำนาจแค่159สูง155 159เซนมันจะเท่า265เซนได้ไง ได้แค่ไหนมีอำนาจแค่นั้นสภานี้ครับ คุณทำประหนึ่งว่าเสียงข้างมาก มีปัญหา เสียงข้างน้อยถูกหมด มองพวกผมว่าโง่เหลือเกิน ทำอะไรไม่ได้ต้องไปปรึกษา อภิสิทธิ์ ท่านที่เคารพครับผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเมื่อปี 35 อภิสิทธิ์ยังเป็นโฆษกรัฐบาลครับ ต่ำกว่าผมเยอะ ท่านครับ เรามีมันสมองเหมือนกันเราบริหารประเทศ เราไม่เอาหมาฝรั่งไปกัดคนชาวไร่ มันสำปะหลังแน่นอน สิ่งเหล่านี้ปูพื้นฐานให้ท่านทั้งหลายว่า พรรคเพื่อไทยจะต้องแข็งแกร่งพี่น้องสมุทรปราการพี่น้องทั่วประเทศต้องให้การสนับสนุนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ปัญหาการเมืองกระเพื่อมอยู่ตลอดโดยเฉพาะ ทางพรรคฝ่ายโน้น สื่อสารมวลชนบางฉบับบางที่ ก็เอียงเอ็นไปทางโน้นเราก็ไม่ได้สนใจมากมาย เพียงแต่ให้พี่น้องประชาชนได้ยืนหยัดเป็นข้าวต้มมัด เพื่อจะนำพาประเทศชาติไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ความขัดแย้งเกิดขึ้นเยอะครับ ในอดีตก็มีความขัดแย้งกัน เปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 มันราบรื่นที่ไหนล่ะครับ คณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ปีต่อมาเกิดกบฏบวรเดชครับ พระองค์เจ้าบวรเดชก่อกบฏที่จะเอาอำนาจคืนไปสู่อำนาจเก่าครับ คณะราษฎรต้องปราบกบฏบวรเดช ประหารชีวิตกบฏบวรเดช18 คนครับ นั่นคือความขัดแย้ง ทุกยุคทุกสมัยความขัดแย้งไม่เหมือนกัน เกิดสงครามโลกครั้งที่สองจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี นำประเทศสยามไปเข้าข้างกับญี่ปุ่น ประกาศสงครามกับอังกฤษอเมริกา แต่คนไทยที่ไปเห็นด้วยกับจอมพลป.พิบูลสงครามรวมตัวเป็นขบวนการเสรีไทยนำโดยดร.ปรีดีพนมยงค์ เมื่อญี่ปุ่นแพ้สงครามประเทศสยามประเทศไทยในขณะนั้นก็ต้องแพ้ แต่อังกฤษอเมริกาเห็นเพราะขบวนการเสรีไทยของดร.ปรีดีพนมยงค์จึงไม่ทำให้ประเทศไทยแพ้สงครามครับปรบมือให้ดร.ปรีดีพนมยงค์ขบวนการเสรีไทย นี่คือความขัดแย้งแต่ละยุคแต่ละสมัย 14 ตุลานักศึกษาประชาชนก็ขัดแย้งกับผู้ปกครองถนอมประภาสณรงค์ ไม่มีรัฐธรรมนูญไม่มีการเลือกตั้ง เผด็จการกับประชา